สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มาเที่ยวห้างสรรพสินค้าจ้ะทุกคน ว่าสิมาซื้อผลไม้ จะเอาไปยำผลไม้รวมมิตรจ้ะ อันนี้ก็มีผลไม้หลากหลายด้วยจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นส้มโอ เนี่ย ก็จะมีคนละรุ่นละไซส์ด้วยจ้ะ อันนี้เลมอนแคนตาลูปนี่จ้ะ แตงโมก็เป็นตาแซ่บนะจ้ะ เบิ่งจ้ะ นี่จ้ะ หลากหลาย อันนี้ก็เป็นแก้วมังกร เบิ่งแตงโมนี่ ราคาจักบาท แดงดีแฮงจ้ะเนาะ เบิ่ง เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งไอ้แก้วมังกร อ๋อ นี่ก็กล้วยน้ำว้า โอ้ อันนี้ลำไย โอ้ ลำไยก็เป็นแต่แซ่บแท้ ไหนดูสิ งามแฮง เดี๋ยวไปเบิ่งอันนี้ก่อนจ้ะ ไปดูแคนตาลูปก่อน นี่จ้ะ สิเอาอีหยังเนาะไปเนาะมื้อนี้เนาะ คิดก่อนจ้ะทุกคนว่าจะซื้อผลไม้ตัวใดเนาะ เอาไปยำ เดี๋ยวเบิ่งก่อนจ้ะ อู้ ผลไม้ก็มีหลากหลายจ้ะ